ข้าราชการคือผู้ที่ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประชาชน จึงจำเป็นต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าสิ่งใดคือประโยชน์สมควรปฏิบัติ และสิ่งใดไม่ใช่ประโยชน์ไม่สมควรปฏิบัติ ความเข้าใจทั้งนี้เป็นผลมาจากวิจารณญาณอันเที่ยงตรงถูกต้อง ซึ่งข้าราชการทุกคนควรจะได้ฝึกฝนและสร้างสมให้เป็นคุณสมบัติประจำตัวสืบไป ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ท่านที่หนึ่ง ดอกเตอร์นฤมลสุภาทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ท่านที่สอง นายวิทวินประทังคติ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาท่านที่สาม นายอนุสิทธิ์คำเพชรดี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กลุ่มวัดและประเมินผลการศึกษา ท่านที่สี่ นางสาวพัชรินทร์ธงยศ รักษาการผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน และท่านที่ห้า นายวันชัย บัวชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนปาปากราชบำรุง ประธานเครือข่ายปาปากสว่างวิทย์ รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่งตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของว่าที่ร้อยตรีปรีดา ด่านลาพล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังกะเบา ตำบลโคกสว่าง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัวว่าที่ร้อยตรีปรีดา ด่านลาพล เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ สี่สิบห้า ปี ภูมิลำเนาปัจจุบัน อยู่บ้านเลขที่ หกสิบหก หมู่ เก้า ตำบลบ้านพึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ประวัติด้านการศึกษา สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านพังขว้างวัฒนศิลป์ ตำบลพังขว้าง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนธาตุนารายวิทยา ตำบลธาตุนาเวง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยรามคำแหง รุ่นที่ สิบเอ็ด ประวัติการรับราชการ บรรจุรับราชการครูครั้งแรก เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ณ โรงเรียนบ้านที่ยาเพอ สาขาบ้านห้วยชัยยุง ตำบลศพเมย อำเภอศพเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตสอง วันที่หนึ่ง เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านคำสว่าง ตำบล วังตามัว อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง วันที่ เก้า เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านหนองปลาดุก ตำบลบ้านพึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง วันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนบ้านสุขเกษม ตำบลโพตา อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง และวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้สอบบรรจุแต่งตั้งเป็นผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านวังกะเบา ตำบลโคกสว่าง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง จนถึงปัจจุบันนี้ ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียนบ้านวังกะเบา ตำบลโคกสว่าง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม เครือข่าย ปลาปากสว่างวิทย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง โรงเรียนบ้านวังกะเบา มีจำนวนข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ มีผู้บริหาร หนึ่งคน มีข้าราชการครู สามคน มีพนักงานราชการ หนึ่งคน และมีครูอัตราจ้าง หนึ่งคน รวมทั้งหมด หก คน ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านวังกะเบา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในปีการศึกษา สองห้าหกหก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมดจำนวน สี่สิบเจ็ด คน ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษา และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยมีผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาให้มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วนโดยให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่มีกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกมีการใช้สื่อหลากหลายให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และกิจกรรมการเรียนรู้มีการปรับปรุงส่งเสริมและพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยมีการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและต่อเนื่องผ่านกระบวนการ พี แอล ซี มีการประเมินการใช้หลักสูตรเมื่อสิ้นปีการศึกษาแล้วจัดทำรายงานการใช้หลักสูตรศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ยกระดับคุณภาพการศึกษามีการปรับปรุงและประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของสถานศึกษาผ่านช่องทางที่หลากหลาย ด้านที่สองด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา งานวิชาการ บริหารงานบุคคล งานงบประมาณ และบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำคำสั่งมอบหมายงานอย่างชัดเจน ส่งเสริมครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้เข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ให้มีคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสมีความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนการสอน และอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน ด้วยบรรยากาศที่ร่มรื่น น่าเรียน น่าอยู่อาศัย เช่น ปรับปรุงห้องประชุม ปรับปรุงฟุตบาท ถนนทางเข้าโรงเรียน ซ่อมแซม ประตู ฟุตบอล ปรับปรุงสนามฟุตบอล ซ่อมแซมห้องน้ำ และทาสีห้องน้ำ ทาสีรั้วโรงเรียน ปรับปรุงประตูทางเข้าโรงเรียน ทาสีศาลานั่งเล่น ปรับปรุงห้องสมุด ห้องอนุบาล ห้องเรียน ห้องคอมพิวเตอร์ โดยได้รับการสนับสนุนสีจากทางวัด และได้รับการช่วยเหลือจากชาวบ้านในชุมชน ด้านที่สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระ งานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง ให้บรรลุเป้าหมาย บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม มาใช้ในสถานศึกษา มีการนำสื่อดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษานำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น การใช้สื่อทางไกลผ่านดาวเทียม การใช้ช่องทางออนไลน์ให้เกิดประโยชน์ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ทางโรงเรียนได้นิมนต์พระอาจารย์มาสอนศีลธรรมประจำวันศุกร์ และทางโรงเรียนมีการประสานความร่วมมือกับชุมชนในการระดมทุนเพื่อการศึกษา เช่น กิจกรรมบุญกองข้าวของโรงเรียน เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน เพื่อเสริมสร้างวัฒนธรรมแก่ท้องถิ่น ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองทางวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องในด้านการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการอบรมเชิงนวัตกรรม และอบรมค่ายคุณธรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการปรับใช้ในการบริหารงานต่างๆในสถานศึกษา ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาครู และสถานศึกษาอีกต่อไปขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครพนมเขตหนึ่ง ดอกเตอร์นฤมลสุภาทอง และคณะที่ให้เกียรติรับชม VTR ผลการปฏิบัติงานของว่าที่ร้อยตรีปรีดาด่านลาพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังกะเบา ข้าพเจ้าขอน้อมรับทุกคำแนะนำและคำติชม เพื่อนำไปพัฒนาตนเองและพัฒนางานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณครับ